รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดตำนานกับเผ่าทองนะครับสัปดาห์นี้นะครับเรามาเปิดกันที่ พระราชวังนารายณ์ราชนิเวศน์ จังหวัดลพบุรีครับ ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปพบกับเรื่องราวพระปรีชาสามารถในด้านต่างๆนะครับดังนั้นนะครับสัปดาห์นี้ก็จะเป็นสัปดาห์ที่เราจะสนุกสนานกับเรื่องของพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชล้วนๆตลอดทั้งเทปเลยครับไปด้วยกันเลยครับท่านผู้ชมครับ ต้องกราบเรียนว่าในรัชสมัยของเอ่อสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยนะครับเอ่อเป็น ครั้งแรกนะครับของสยามประเทศก็ว่าได้ที่มีการส่งคณะราชทูตเนี่ยนะครับไปเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศ ในฝรั่งเศสแล้วก็อีกหลากหลายประเทศนะครับในหลายทวีปอยุธยาของเราเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้นะครับไซแอมเนี่ยตัวเล็กนิดหนึ่งการสัมพันธไมตรีของสมเด็จพระนารายณ์ในครั้งนั้นเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นความกล้าหาญอย่างยิ่งนะครับของทั้งพระองค์เองแล้วก็ของคณะราชทูตที่ส่งไปเพราะจะต้องเดินทางจากที่นี่นะครับเพื่อที่จะไป ที่นู่นข้างบนนี้ France F R A N C E France มันเดินทางกันข้ามทวีปจริงๆในรัชสมัยของพระองค์เนี่ยนะครับมีความพยายามที่จะเจริญสัมพันธไมตรีกับหลายประเทศนะครับตอนที่เรามีปัญหากับฮอลันดาแล้วก็มีการปิดปากอ่าวนะครับฮอลันดาส่งเรือมาลาดตระเวนนะครับเพื่อที่จะ ตรวจจับแล้วก็ยึดสินค้าที่เดินทางค้าขายมาจากญี่ปุ่นแล้วก็ไต้หวันเนี่ยนะครับเราจำเป็นที่จะต้องลงนามนะครับในสนธิสัญญากับ ฮอลันดาซึ่งเราเนี่ยเสียประโยชน์อย่างมาก คณะราชทูตชุดแรกของสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยนะครับส่งไปฝรั่งเศสแล้วจากนั้นก็หายเงียบไป จากนั้นเนี่ยนะครับสมเด็จพระนารายณ์ส่งคณะทูตชุดที่สองนะครับเพื่อที่จะไปสืบหาคณะทูตชุดแรกแต่ก็มีเรื่องเล่าเอาไว้นะครับว่าคณะทูตชุดที่สองเนี่ยได้ไปถึงฝรั่งเศสก็คือข้างบนนั้นนะครับแล้วก็บางตำราก็บอกว่าได้ไปเฝ้าพระเจ้าชาลส์ที่สองของอังกฤษซึ่งไม่มีอยู่ในแผนที่นะครับเมื่อคณะทูตชุดที่สองเดินทางกลับมาเนี่ยนะครับกลับมาสยามเรือจะออกจากฝรั่งเศสเส้นประนี่คือการเดินเรือของฝรั่งเศสมีการบันทึกนะครับระยะว่าห่างกันเท่าไหร่เท่าไหร่แต่ละจุดแต่ละจุดมีการพลอตจุดเอาไว้หมดเลยนะครับนี่คณะทูตชุดแรกก็คือชวาเลียเดอโชมองของฝรั่งเศสเดินทางมานี่ผ่านช่องแคบเล็กๆนี่มานะครับระหว่างเกาะนี้กับเกาะสุมาตรากับชวาผ่านอินโดนีเซียระยะทางการเดินทางก็ประมาณเฉลี่ยโดยหกเดือนแล้วก็มาถึงภาพเขียนนี้เนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์นะครับ ที่เกิดขึ้นที่พระที่นั่งสรรเพชญ มหาปราสาทที่กรุงศรีอยุธยาวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันสองร้อยยี่สิบแปด เนี่ยนะครับชวาเลียเดอชูมองเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นราชทูตเป็นตัวแทนของพระเจ้าหลุยที่สิบสี่นะครับอัญเชิญพระราชสารมาเพราะฉะนั้นศักดิ์และสีของชวาเลียเดอชูมองเนี่ยเขาก็จะถือตัวว่าเขาก็จะเป็นบุคคลสูงศักดิ์นะครับมีฐานะเป็นตัวแทนขององค์พระมหากษัตริย์ของฝรั่งเศสก็คือพระเจ้าหลุยที่สิบสี่เขาจึงจับที่ด้ามบนนะครับแล้วก็ชูขึ้นเพียงเล็กน้อย ภาพนี้นะครับก็จะเป็นภาพของคอนสแตนตินฟอลคอนก็ตกใจว่าอุ้ยชวาเลียเดอชูมองไม่ยอมชูสูงสมเด็จพระนารายณ์จะรับพระราชสารได้ยังไงนะครับก็คงส่งสัญญาณบุ้ยบุ้ยใบ้ใบ้อะไรต่างๆแต่สมเด็จพระนารายณ์เนี่ยนะครับมองลงมาปั๊บก็ความฉลาดของพระองค์ท่านนะครับพระอัจฉริยภาพจริงๆก็คือทรงรู้เท่าทันเกมการเมืองทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคนไทยเราบอกว่าเรายอมอ่อนแต่เราไม่ยอมหักดังนั้นเนี่ยนะครับก็ทรงยิ้มทรงแย้มพระสวนนะครับแล้วก็ทรงก้มลงมารับพระราชสารนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการถวายพระราชสารจาก ฝรั่งเศสเป็นครั้งแรก การเดินทางไปเข้าเฝ้า นะครับพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ที่ฝรั่งเศสนะครับของคณะราชทูตนั้นนะครับต้องบอกว่าเออกระเริกมากเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือคณะราชทูตชุดที่สามก็คือออกพระวิสุทธิสุนทรหรือโกษาปานซึ่งท่านเป็นราชทูตราชทูตก็เป็นเบอร์หนึ่งนะครับแล้วก็มีออกหลวงกัลยาราชไมตรีเป็นอุปทูตก็คือเบอร์สองนะครับแล้วก็ออกขุนศรีวิสารวาจาเป็นตรีทูตคณะราชทูตของโกษาปานเนี่ยซึ่งเป็น ราชทูตชุดที่สามเนี่ยนะครับได้เข้าเฝ้าพระเจ้าหลุยที่สิบสี่เมื่อวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันสองร้อยยี่สิบเก้านะครับนี่นานมากสามร้อยกว่าปีแล้วที่ท้องพระโรงนี้นะครับก็จะมีพระโทรนเราก็จะเรียกว่าพระโทรนนะครับก็ยกพื้นขึ้นมาเลยพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ประทับอยู่บนพระแท่นราชบัลลังก์นะครับมีเสนาบดีที่ ใกล้ชิดนะครับอยู่แล้วก็มีคณะราชทูตสยามนะครับทั้งสามคนนะครับก็จะมี ราชทูตนะครับ อุปทูตตรีทูตนะครับอยู่สามคนนะครับกำลังถวายบังคมนี่ก็จริงๆแล้วก็คือเราคลานเข้าไปแล้วก็พระเพียบ ถวายบังคมนะครับและจากนั้นก็จะมีคณะราชทูตต่อไปถวายบังคมที่เหลือข้างหลังเนี่ยนะครับก็เชิญเครื่อง ราชบรรณาการไปถวายนะครับ ในกลุ่มคนที่เชิญไปเครื่องราชบรรณาการไปเนี่ยนะครับก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่สมเด็จพระนารายณ์บอกว่าให้ไปอยู่เพื่อจะเล่าเรียนศึกษาศิลปะวิทยาการแขนงต่างๆอันเป็นสิ่งแปลกใหม่ของอยุธยาในขณะนั้นเช่นการทำทอง นะครับการทำทองรูปพรรณซึ่งต้องถือว่าเครื่องทองฝรั่งตอนนั้นก็เป็นที่ตื่นตาตื่นใจนะครับของอยุธยาคนอยุธยานอกจากนั้นก็จะไปเรียนเรื่องของเทคโนโลยีในการสร้างป้อมปราการเพราะเป็นเรื่องสำคัญนะครับเทคโนโลยีในการวางท่อประปาการทำน้ำพุนะครับซึ่งในรัชกาลของพระองค์เนี่ยมีน้ำพุพวยพุ่งอยู่ทั้งในวังอยุธยาและก็อยู่ทั้งในวังที่ลพบุรีแห่งนี้ด้วยนะครับขอให้ท่านผู้ชมสังเกตว่าคณะราชทูตนะครับได้รับพระราชทานเกียรติยศมากก็คือคณะ ราชทูตทั้งสามเนี่ยสามารถเหน็บอาวุธเข้าไปได้ในที่นี้ก็คือการเหน็บกริชนะครับแล้วก็ ทุกคนนะครับมีการเหน็บกริชเข้าไปหมดเลยและที่สำคัญก็คือทุกคนจะใส่รองเท้าปลายแหลมงอนแบบเปอร์เซีย และสิ่งที่ตะลึงพรึงเพริดกับคนฝรั่งเศสอย่างมากเลยก็คือลอมพอก นะครับลอมพอกเหล่านี้ อันนี้ก็จะเป็นภาพลอมพอกนะครับสมัยรัตนโกสินทร์นะครับซึ่งก็ไม่ได้มีความผิดแผกแตกต่างกันกับในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเลยนะครับในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนี่ยนะครับที่ได้ส่งทูตชุดที่สามไปเนี่ยนะครับก็คือโกษาปานเนี่ยนะครับเป็นราชทูตก็คือเบอร์หนึ่งท่านก็จะมีทูตที่สองคืออุปทูตก็คือเอ่อออกหลวงกัลยาราชไมตรีคือท่านนี้นะครับออกหลวงกัลยาราชไมตรีเนี่ยท่านเป็นทูตที่เคยเดินทางไปจีนมาแล้วถึงสองครั้งเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญนะครับในการทูตต่างๆมากเลยภาพนี้เนี่ยเป็นภาพวาดนะครับโดยชาวฝรั่งเศสตอนที่ท่านไปอยู่ที่ฝรั่งเศสเมื่อพศ สองพัน สองร้อยยี่สิบเก้า เราจะเห็นนะครับว่าท่านราชทูตเนี่ยนะครับท่านใส่ลำพอกครับลำพอกที่ท่านใส่เนี่ยนะครับที่อยู่ข้างบนเนี่ยนะครับลำพอกของท่านเนี่ยมี เกี้ยวกับดอกไม้ไหวนะครับประดับด้วยแสดงถึงเกียรติยศชั้นสูงของท่านนะครับและก็อันนี้เป็นลำพอกสมัยรัตนโกสินทร์นำมาจัดแสดงเราจะเห็นว่าลำพอกอันนี้เนี่ยนะครับไม่มีโครงนะครับไม่มีโครงหลายคนนึกว่าเป็นเครื่องสานอยู่ข้างในแล้วเอาผ้าหุ้มเฉยๆแต่อันนี้เป็นการจับผ้านะครับให้เป็นกลีบนะครับมาบรรจบบรรจบบรรจบแล้วก็พอกปูนขาวข้างนอกเพราะฉะนั้นเราจะเห็นตอนล่างเนี่ยขาวจั๊วะเลยเนี่ยถ้าดูใกล้ๆนั่นคือรอยปูนขาวส่วนกลีบข้างบนเนี่ยนะครับก็คือการจับผ้าแล้วก็ค่อยๆพอกปูนที่เห็นเป็นสีเนื้อเนื้อเนี่ยก็คือปูนขาวที่ลอกแล้วก็ล่อนออกไปนะครับอันนี้เนี่ยเป็นลำพอกชั้นรองลงมาเพราะมีแต่เกี้ยวนะครับเกี้ยวนี่เป็นเกี้ยวทองเหลืองด้วยซ้ำถ้าเผื่อมียศสูงขึ้นไปก็จะเป็นเกี้ยวทองคำแล้วก็มีเกี้ยวทองคำประดับด้วยดอกไม้ไหวโดยรอบก็จะมีชั้นยศที่สูงขึ้นไป การใส่ลำพอกเข้าเฝ้าพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ของคณะราชทูตสยามเนี่ยเป็นที่เลื่องชื่อลือชาแล้วก็เป็นที่ฮือฮามากเพราะว่าเป็นรูปแบบของเครื่องประดับศีรษะหรือหมวกที่ประหลาดมหัศจรรย์ที่คนยุโรปไม่เคยเห็นนะครับแล้วก็มีการพูดถึงอย่างมากเลย เมื่อ โกษาปานเดินทางกลับนะครับเดินทางกลับมากรุงศรีอยุธยา พระเจ้าหลุยที่สิบสี่ก็ฝากคณะราชทูตของฝรั่งเศสกลับมาด้วยนั่นก็คือคณะราชทูตลาลูแบร์นะครับคณะราชทูตลาลูแบร์ลาลูแบร์เนี่ยนะครับก็เป็นคนที่ ฉลาดปราดเปรื่องไม่น้อยกว่าโกษาปานได้มีการจดบันทึกเรื่องราวต่างๆของกรุงศรีอยุธยาเอาไว้เป็นอย่างมากนะครับและเมื่อลาลูแบร์เดินทางกลับฝรั่งเศสสมเด็จพระนารายณ์ก็ฝากคณะราชทูตกลับไปต่อด้วยนะครับแล้วก็ในภาพนี้เนี่ยนะครับเป็นคณะราชทูตไม่ได้นำโดยคนไทยแต่เป็นคณะราชทูตของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่เป็นบาทหลวงนะครับก็คือบาทหลวงตาชาร์ตนะครับบาทหลวงตาชาร์ตในภาพนี้การเดินทางไป เฝ้า องค์สันตะปาปาอินโนเซนต์ที่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับสำคัญมากเลยเพราะได้เข้าเฝ้านะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสามธันวาคมพุทธศักราช สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ยี่สิบสาม ธันวาคมสมเด็จพระนารายณ์เสด็จสวรรคต สิบเอ็ด กรกฎาคม แปลว่าคณะราชทูตชุดนี้ยังไม่ทราบด้วยซ้ำ ว่าสมเด็จพระนารายณ์มหาราชได้เสด็จสวรรคตไปแล้ว แต่ก็ได้ปฏิบัติหน้าที่นะครับตามที่ได้รับมอบหมายนะครับจาก สมเด็จพระนารายณ์มหาราช และนี่ก็คือโกษาปานนะครับซึ่งเอ่อเดินทางไปเข้าเฝ้าพระเจ้าหลุยที่ สิบสี่ เป็นคณะราชทูตชุดที่สามนะครับออของ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช โกษาปานเนี่ยนะครับถ้าพูดถึงตามตำนานแล้วเนี่ยเป็นต้นราชวงศ์จักรีก็ว่าได้อย่างนั้นนะฮะเพราะว่าโกษาปานเมื่อมีบุตรนะฮะบุตรของบุตรนะครับออกมาเป็นสมเด็จพระปฐมบรมมหาชนกนะฮะแล้วก็มี สมเด็จพระปฐมบรมมหาชนกก็มีพระราชโอรสก็คือรัชกาลที่หนึ่ง โกษาปานมีศักดิ์เป็นเทียดหรือเชียดของรัชกาลที่หนึ่ง อันนี้เนี่ยจะให้ดูว่านี่คือแผนที่โบราณนะครับบางคนก็บอกว่าเป็นแผนที่นะครับในสมัย สมเด็จพระนารายณ์